ห็นตอนค่ำสุกขึ้นมาเฮียนเห็นบักเวนคอคอ หัวดา อันนี้นั้น เว้าแค่นี้ไผ่บ่ทำไกไปก่อนเด้อ มารับหน้าพระอาจารย์ อันนี้ อันนี้พอเว้าเรื่องบุญเด้อ เจ้าอีไปเว้าว่าไหวสิบวัดกระสังเจ้าอย่าถูทิม นอสองนออยู่เฮียน
อืม พ่อกับแม่
เออ คุณพ่อนี้หนักเกินเท่านี้เด้อละผู้ใดบ่เฮียงมันอีบ่มีไปหน้า ญาเลี้ยงไก่ให้มีตัวขัน ขอให้หมู่เจ้านั้นจงเจริญ เท่านั้นละเนาะ
จ้า
เที่ยวหน้ามาเอาไม่เด้อเที่ยวหน้ามาเอาไม่เด้อละเด้อเที่ยวหน้ามาเอาไม่อยากได้ความรู้เลิกๆค่อยมาไหม พยกรรมอกเจ้ากินสันของเบื่อสันใจมันผวนเจ้าเรากิน สาธุเตอเทวานุไทยบุญมีบางบางต้นนี้งานงามงามสาวเดียวกินกา คอยองค์ราชาอยู่เมืองสวรรค์พุ่น คอยลงมาเล่นตีบ้านบ่เฮียงกันบ่ลงมาเล่นตีเมียงบ่หุง กันบ่มาแท้ๆเมืองบ้านหงเย็น เพิ่นเสินทอนสายสมอนแก้อุ่นเพิ่นเมียกำใส่สวรรค์ของเก่าท่านเอ้ยท่านอยู่บนอยู่สู่วันสามีขอให้มีความสุขเดินน้ำเต่าขอให้องค์พระพุทธเจ้าขึ้นเมื่อบ้านเก่าไปหอแล้วขอให้ลุกไฟฟ้าปลอดหายอยู่ดีแด่เด้อ ไปคนได้เด้อเชิญเพิ่นขึ้นละ
ให้ได้ เป็นเจ้าใน ขึ้นกว่าเก่าเด้อ
แน่นอน ขอให้อยู่มั่นๆเสมอปานต้นเตาแน่นอน แล้วจะละยังไงสถานของที่พอกันแล้วกัน